หน่วยการเรียนรู้ที่ 10 หนูทำได้ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูพินอีกครั้งนะคะ ในวันพุธที่ 4 เดือนสิงหาคม พศ 2564 นะคะ เมื่อวานคุณครูพินสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ เด็กๆคนไหนจำได้ไหมเอ่ย จำได้ไหมลูก เก่งมากเลยค่ะ เมื่อวานคุณครูพินสอนเกี่ยวกับเรื่อง มารยาทในการกราบผู้ใหญ่ใช่ไหมคะลูกค่ะ มารยาทในการกราบผู้ใหญ่ก็คือผู้ที่อาวุโสกว่านะคะ เช่น คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณพ่อ คุณแม่ แล้วก็คุณครูนะคะ แต่วันนี้คุณครูพินจะมาสอนเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร เด็กๆอยากจะรู้ไหมคะ ว่าคุณครูพินจะสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร ถ้าอยากรู้ไปรับชมรับฟังในสิ่งที่คุณครูพินจะบอกในคลิปต่อไปเลยค่ะ วันนี้เรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทในการกราบพระนะคะ วันนี้คุณครูพินมีคลิปมารยาทในการกราบพระมาให้เด็กๆดูและไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ใช้ในการกราบพระรัตนตรัย ได้แก่ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เป็นการกราบโดยให้อวัยวะทั้งห้าส่วนของร่างกาย สัมผัสกับพื้น คือ หน้าผาก เป็นตัวแทนส่วนบน มือและข้อศอกทั้งสอง เป็นตัวแทนส่วนกลาง เข่าทั้งสอง เป็นตัวแทนส่วนล่าง ชาย นั่งคุกเข่า ตัวตรง ปลายเท้าตั้ง ปลายเท้าและส้นเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า เข่าทั้งสองข้างห่างกันพอประมาณ หน้าตรง สายตาทอดลงต่ำ มือทั้งสอง วางคว่ำบนหน้าขาเหนือเข่าทั้งสองข้าง นิ้วมือแนบชิดติดกัน เรียกว่า ท่าเทพบุตร หญิง นั่งคุกเข่า ตัวตรง ปลายเท้าราบ เข่าถึงปลายเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า หน้าตรง สายตาทอดลงต่ำ มือทั้งสอง วางคว่ำที่หน้าขาเหนือเข่าทั้งสองข้าง นิ้วมือแนบชิดติดกัน เรียกว่า ท่าเทพธิดา สำหรับการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นั้นมี3จังหวะดังนี้ จังหวะที่1อัญชลี ทั้งชายและหญิง ยกมือขึ้นประนมระหว่างอก ปลายนิ้วชิดกัน เบนออกจากลำตัวพอประมาณ ไม่กางศอก จังหวะที่2วันทา ทั้งชายและหญิง ยกมือขึ้นไหว้ พร้อมค้อมตัวและศีรษะลงต่ำ โดยปลายนิ้วหัวแม่มือจะรดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก จังหวะที่3อภิวาท ทอดมือลงกราบ โดยให้มือและแขนทั้งสองข้างลงพร้อมกัน มือและแขนทั้งสองข้างราบไปกับพื้น มือคว่ำห่างกันเล็กน้อย พอให้หน้าผากจรดพื้นระหว่างมือทั้งสอง ส่วนข้อศอกนั้น ชายให้ข้อศอกทั้งสองต่อเข่าทั้งสองข้าง ขนานไปกับพื้นหลังไม่โก่ง หญิงให้ข้อศอกทั้งสองคร่อมเข่าทั้งสองข้างเล็กน้อย หลังไม่โก่ง ทำ3จังหวะนี้ให้ครบ3ครั้ง แล้วยกมือขึ้นจบในจังหวะที่2คือ ปลายนิ้วหัวแม่มือจะรดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้วางแนบส่วนบนของหน้าผาก แล้วปล่อยมือลงวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสองข้างในท่าเตรียมกราบ จากนั้นเปลี่ยนอิริยาบถตามความเหมาะสม
ค่ะเด็กๆก็ได้ดูคลิปมารยาทในการกราบพระจบแล้วนะคะ ค่ะมารยาทในการกราบพระก็คือการกราบพระแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะ แล้วก็ผู้ชายจะนั่งเทพบุตร แล้วก็ผู้หญิงจะนั่งเทพธิดานะคะ เด็กๆ ค่ะ วันนี้ครูพินก็มีคลิปจบเพียงแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูใบงานกันเลยค่ะ เด็กๆ ค่ะ งานในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆระบายภาพสีให้สวยงามเลยนะคะ ค่ะเด็กๆเป็นภาพอะไรลูก เป็นภาพเด็กๆกำลังกราบพระอยู่ใช่ไหมคะ ค่ะ ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ ค่ะ ภาพด้านล่างนะคะ เป็นภาพพยัญชนะไทยนะคะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะนะคะ ตัวแรกตัวอะไรลูก ผอผึ้งใช่ไหมคะ ตัวที่สอง ฝอฝาใช่ไหมคะ ตัวที่3ยอยักษ์นะคะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะเลยนะคะ ค่ะมาดูใบงานที่2เป็นใบงานของ teacher นะคะ ค่ะใบงานของ teacher ให้เด็กๆฟังแล้วก็ดูคลิปจาก teacher นะคะ เดี๋ยว teacher จะอธิบายนะคะ ค่ะต่อไปใบงานของครูจีนนะคะ หรือว่าของเหล่าซือนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามเลยนะคะ ค่ะครูพินก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ